ชุดย่างครับผมชุดย่างกับจารย์สุข พี่น้องนี่โอ้โห เอาแบบเหมือนประมาณย่างเสือเนาะ เด็ดๆเลยครับผม เนี่ย กิน กินข้าวกับแม่ๆครับกับ ป้าๆครับผมกับทีมงานโอ้โหแซ่บหลายครับวันนี้เด็ดจริงๆเลยพี่น้องเนี่ย
อร่อยลูก
อือหือ
ลูก
มากินข้าวด้วยกันนะครับผม
ที่ละเจียจุ่มกับละเจียจุ่มกิน
ฝั่งนี้นะครับ เมนูที่กำลังรับประทานอยู่ก็จะมีเนื้อ เมนูเนื้อเนาะ
เนื้อเก่า
ลูกเนาะ
ครับ มีลาบเนื้อต้มเนื้อ
จุ่มจิ้ม
ก้อยเนื้
เสือร้องไห้ไปแม่แม่เนี่ย
เล็ก
อย่างเนื้อ
เสือร้องไห้มันเด็กมันนั่นเด็ก
โอเค ครับผม
ว่าลิกวันนำตะเกียบ
เมนูกำลังเด็ดเลยครับผมทุกท่าน มามามา มามากินด้วยกันเนาะอ่า
ถอยขนาดไหนเดียจะได้
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอชุดย่างก่อนครับผมอืมอีกแป๊บหนึ่ง
โอ้ละถ่ายอะไร
อืม
มารถรบใจ มาให้
อืม อ่าชุดนี้น่าจะสุกแล้วครับชุดนี้อืมเนี่ย
โอเค
อืมพอดีเลยครับผมอืมอ่ามีดกับที่คีบก่อน
มีดมาครับ มีดมา
นะครับผมอืม
อร่อยอร่อยเลย
เด็ดเด็ดครับเดี๋ยวมากินด้วยกันครับผม
ครับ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 นะ
อีกอีกชุดหนึ่งเดี๋ยวเอาไว้ให้
ไม่ตลอดนั่นมันเลยเด้อไว้ใช่ปะ
แผนก สับ สับเนื้อก่อนหมอลำฝ่ายชายก่อนนะครับผมฝ่ายชายกำลัง ตอนนี้กำลัง
กำลังแต่งตัว
กำลังแต่งตัว
อืม
หัวเริ่มซุกกันละนะครับผมหัวเริ่มคำนับกันละ นะครับผมอืม
เรียกหัว
นี่อาจจะจูกันนะคะ
นักจะเอ็ม
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวจารย์สุขอีสานไทโส้ขอ
รู้สึกว่าอันนี้น้ำปลาจากกระโปงนะ
จุเจลดูอืมจุเจลก่อนนะครับผม
นี่นะจุ่มเร่งแล้วนะ
อ่าอ่าเชิญเชิญ
ลูกแท้ก็เข้มนะ
อืม อืม เยี่ยมเลย
ไม่ยักกุ้งเนี่ยเลยเนาะ
อืม
อร่อย ไม่
ย่างขนาดนี้กำลังดีครับไม่ต้องไปสุกมาก สุกมากมันจะเหนียวอืม อืมสุกมากมันจะเหนียวนะครับผมอืม
ก็
อื
บอบี
ม
นี่แบบนี้เลยแบบแบบเก่าๆเลย
สดหอยก็กระโจรกก็กระโจรส
อืม
แบบนี้เลยอร่อยๆ
ดีกระโจ
ใช่ใช่แบบ
นี่ นี่นี่แบบนี้เลย
ไม่ต้องเค็มแล้วนะ
แบบซิบซิบจังหน่อยครับ
เลย เซ็บๆนี่นี่
บแตะเจียนี่
นี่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 
นี่นี่มาจุ่มนี่เออเอาเลยมาจุ่ม
มันเค็มเนาะ
นี่เนาะ
เลยเออ
นี่เนาะ
อื
โอ้ซิบซิบจังหน่อยครับผมอืม
ม
เด็ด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 
ช่ำๆเลย
ครับผม
ไอ้นู้นคือมองแรงเมื่อมันไม่เอาแล้ว
อืม เด็ดจริงๆโอเคครับผม
มีเมียดีนะ กินทำหมดก่อน
ยังเหลืออีกเยอะครับ อืม
ตาก็เอาอะไรนึงทำไมนะ
อืม
ดีโอ้ยดีคือเขาเลยเว้ยพวกเรามีปัญญากันเจีย
อืม อืม
เออไม่
ก็มักเลือดีไม่เจียกันเลย
ไม่ไม่ไม่ก็ได้อยู่แค่นานหัวนะ
อืม น่าขอเล็กปิ้งครับเล็กปิ้งอืม
อะไร